ที่นี่พลังงานแรง ศาลท้าวหิรัญพนาสูรหรือท่านท้าวหิรัญหู เทพผู้เป็นอารักขารัชกาลที่หกเป็นสถานที่ที่คนนิยมมาสักการะบูชา เพื่อขอการปกป้องให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายและขอให้หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง แล้ววันนี้จอยพาเพื่อนๆมาขอพรท้าวหิรัญพนาสูรด้วยกันนะคะ เข้ามาแล้วมองทางด้านซ้ายของศาลจะเจอจุดที่ให้บูชาธูปเทียนให้หยอดตู้ทำบุญนะคะ หยิบธูปตามจำนวนนี้ได้เลยจ้ะ ก่อนสักการะท้าวหิรัญพนาสูรให้ทุกคนบูชาองค์พระมหานาคชินวรวรานุสรณ์มงกุฎราชก่อนนะคะ ให้สวดคาถาของท่านทั้งหมดสิบจบนะคะ เพราะเป็นพระประจำวันเสาร์กำลังของวันเสาร์ก็คือสิบจบ สวดสิบจบนะคะ แล้วเราค่อยไปไหว้ท้าวหิรัญพนาสูรกัน การบูชาท้าวหิรัญพนาสูรเทพเจ้าแห่งดงพญาเย็น นิยมบูชาเป็นดอกดาวเรืองหรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหมากพลูขนมไทยโบราณผลไม้ต่างๆ ขนุนกล้วยน้ำว้าสับปะรดได้ทั้งหมดมะพร้าวอ่อนยิ่งดี ใช้ธูปที่เก้าดอกหรือสิบหกดอกก็ได้ แต่ที่ศาลนี้จะนิยมให้ใช้แค่เก้าดอกนะคะ ตั้งจิตให้ดีแล้วว่าคาถานี้ไปพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ระหินะภูมาสีภสตินิรันตรัง ลาภสุขังภวันตุเม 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 ขอบารมีท่านท้าวหิรัญพนาสูรโปรดเมตตาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าครอบครัวตลอดจนกัลยาณมิตรทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากอุบัติเหตุเพศภัยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทุกข์ร้อนใดขอให้คลายโรคร้ายใดขอให้หายสุขภาพดีมีแต่ความสุขทำธุรกิจการงานมั่งคั่งมั่งมีมั่นคง ประสบแต่สิ่งที่ดีและเป็นชัยบารมีเป็นมังคละมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะคะ สาธุอนุโมทามิค่ะ